Power ห้าสิบเก้า DIY ครับวันนี้สำหรับใครที่เบื่อป้ายทะเบียนกรอบป้ายทะเบียนเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนป้ายทะเบียนกันเป็นอีกแบบหนึ่ง จะเปลี่ยนเป็นสแตนเลสแล้วเพราะว่าตัวพลาสติกกันน้ำนี่พอนานไปมันจะพลาสติกมันจะแห้งฮะแล้วก็กรอบหลุดไปโดยที่เราไม่รู้ตัว <laughs> ด้านหลังหลุดไปแล้วนะฮะก็เลยวันนี้จะมาเปลี่ยนเป็นกรอบสแตนเลสดีกว่า ทนกว่าฮะเป็นโลหะจะดีกว่าสำหรับ ผู้หญิงก็เปลี่ยนเองได้ฮะโดยที่เราจะใช้แค่ไขควง ไขควง แฉกกับไขควงแบนก็พอละจริงๆแล้วนะเดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลย ก็พวกอุปกรณ์อะไรเขาก็จะมีมาให้นะฮะสำหรับ ถ้าเราซื้อป้ายทะเบียนใหม่มานะฮะกรอบป้ายทะเบียน นะก็จะมีน็อตพวกอะไรให้ แบบนี้นะฮะ ดูว่าข้างในมีอะไรกัน ตัวนี้มันจะเป็นล็อกเฉยๆฮะล็อกแบบ คือเป็นก้านล็อกที่แบบเอามือกดเอาเพราะว่าเขาแบบไม่ได้มีน็อตยึดนะฮะ อ่าอ่า ก็แกะขอบมันจะมีขอบล็อกอยู่ อ่า กึกมา เนี่ยจะเป็นเขี้ยวอยู่ฮะ เขี้ยวล็อกเขี้ยวล็อกแบบนี้นะฮะ อันนี้รู้สึกว่าข้างในเปื้อนมากเลย มันกันน้ำแต่ว่า เพื่ออะไรแค่นั้นเอง อ่ะแล้วก็ต้องแกะป้ายเก่าออกฮะตัวนี้มันเข้าไปมันจะอาจจะแน่นนิดนึงใช้พวกไขควงแบนงัดออกมานะ ตามขอบเนี่ย ถ้าทางงัดที่ก้นมันเลยง่ายกว่า มาไม่ฮะ อาจจะก็เลาะมาเรื่อยๆแค่นี้เอง หลุดออกมาเรียบร้อย ก็วางไว้ทำความสะอาดเลยข้างในมีน็อตอยู่แค่สองตัวฮะมีสำหรับรถเก๋งนะ รุ่นอื่นก็อาจจะมีแตกต่างกันไปแต่ว่าเขาก็มีน็อตมา support แล้วล่ะ ส่วนใหญ่ก็ จะเกี่ยวเท่าๆกันหมดนะฮะ ก็ใช้ไขควงแฉกหมุนออกได้เลย ง่ายๆครับผู้หญิงก็ทำเองได้นะใครอยากจะเปลี่ยนเองโดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินให้ช่างฮะนิดเดียว ก็ถอดน็อตออกมาแค่นี้ สองตัว โอเค ถอดมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เขามีรูสองรูให้เรา เราก็ แกะ ตัวขอบป้ายทะเบียนมันจะมี น็อตตัวเล็กๆยึดอยู่ตรงนี้นะฮะ ขอบแกะออกก่อนเลย แล้วก็ ตั้งระยะที่เราต้องการนะฮะมันมีช่องให้เราเลือกหลายช่อง นี้จะตั้งให้มันสูงหน่อยหรือว่า มันปิดด้านล่างก็แล้วแต่นะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณสัก ขอบ ช่องสองเนี่ย จะได้ไม่นี่เกินไปไม่ไม่โด่งมากเกินไปนะ อ่ะ ผมก็จะใช้น็อตของเขาเลยดีกว่านี่ มีน็อตตัวเดิมที่ถอดมาแล้วก็เขามีแหวนมาให้ด้วยตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นน็อต หัวเหลี่ยม ต้องใช้ประแจขัน สำหรับใครได้น็อตหัวเหลี่ยมแบบนี้ก็ต้องใช้ ประแจนะฮะ อันนี้ก็จะใช้ไขควงแบนได้เลย จะเอาแค่แหวนมัน นี่นะ แหวนสองอันมาลอง โอเค เอาน็อตร้อยก็แหวนได้เลยฮะ ร้อยก็แหวนแบบนี้แล้วก็เลือกจุดที่เราต้องการให้มันตรงที่สุดนะฮะ จะเอาไว้บนนี้หน่อยก็ได้แล้วแต่ความสวยงามอยากให้มันต่ำลงก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ว่าเอาไว้กลางๆดีกว่าเนาะ มานี้ฮะ นี่ตามความต้องการเลย แล้วเดี๋ยวค่อยขันแน่นๆฮะ ยึดเข้าไป ก่อนนะฮะ ยึดเข้าไปทั้งสองข้างก่อนแล้วค่อยปรับความ ตรงนะฮะ ถ้ามั่นใจว่าตรงแล้วค่อยยึดได้เลยนะฮะ ขยับไปมาได้ตอนนี้ มั่นใจว่าตรงแล้วก็หมุนได้เลยหมุนล็อกได้เลย นะพอขันมันก็จะเลื่อนนิดนึง ไว้ตรงกลางๆให้มันกลางที่สุด โอเค พอตึงมือก่อนนะฮะแล้วค่อยมาขันอีกด้านหนึ่งเพื่อจะขยับอีกหน่อยก็จะได้ไม่ต้องคลายออก อ่า ถ้าตรงแล้วก็ต้องการแล้ว ตรงตามต้องการแล้วก็ล็อกได้เลยฮะ ล็อกแน่นได้เลย อันนี้ถ้าเรามีแหวนรองมันก็จะทนกว่าฮะ เวลามันสะเทือนมันก็จะไม่ขยับ แต่ถ้าบอกไม่ได้ใส่แหวนก็ มันอาจจะคลายตัวได้ง่ายกว่านะฮะ นั้นก็เอาป้ายทะเบียนวางเลยครับ นี่ฮะ นี่ ฮะมันก็จะวางได้แบบนี้แล้วก็เอามาเทียบกับกรอบได้เลย อ่ะเขาจะมีน็อตตัวเล็กๆมาให้แบบนี้นะ น็อตที่ยึดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันยังให้ตัวได้อยู่เดี๋ยวเราค่อย ยึดมันให้มันแบบแน่นๆนะฮะค่อยขยับ จะขยับไปขยับมาได้อยู่ฮะ อันนี้เราเอาน็อตใส่เข้าไปก่อนสักตัวหนึ่ง ประมาณนี้ เช่นเดิมครับไขไว้แบบว่าไม่ต้องแน่นนะ เพื่อเราจะขยับมันได้นะ ทางอื่นๆเหมือนกันฮะ เพราะตัวนี้มันจะเป็นตัวยึดตัวป้ายทะเบียนด้านในด้วย ใส่ไปก่อนนะฮะไม่ต้องกังวลว่าจะจับให้มันตรง ล็อกไปนิดนึงก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวก็ ขยับใส่น็อตเอา แล้วมันก็จะล็อกเองนะฮะ อ่า ไปหน่อยนี่ แล้วก็มาปรับเอาแล้วก็ใส่น็อตให้มันครบก่อนนะ จะได้ ปรับแต่งได้ตามต้องการ ถ้ามีไขควงเล็กๆก็ดีนะฮะ พอถ้ายัดเข้าไปแล้วมันจะจะหลุดเข้าไปข้างใน อาจจะต้องเล็งดีๆ จับเราก็ขันแน่นไปเลยฮะ ใช้ตัวนี้ดีกว่า โอเค เพื่อกันมันเด้งออกมานะฮะขันให้แน่นเลยฮะ ทุกมุม ด้านหลังมันจะต้องน็อตมันจะทะลุร้อยมานะครับมันจะทำให้มันไม่หลวมนะ แบบนี้อยู่ได้เป็น สิบปีครับไม่มีหลุดฮะ ใส่เองได้ไม่มีปัญหา แน่นปึ๊กนะฮะเยี่ยมสำหรับผู้หญิงใส่เองได้ครับไม่ต้องห่วงเลยฮะ ก็ได้มาแบบนี้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ